บทที่ 49 อาหมึก ลื้อกลับมาอีกแล้ว ไหนว่าจะไปเยี่ยมคุณศักดิ์ระพี อาโกเจ้าของร้านถาม เมื่อเห็นอินตาก้าวเข้ามาในร้าน ไม่เยี่ยมแล้วโว้ย ไว้เยี่ยมวันหลังโก เอาเหล้ามาให้อั๊วขวดนึง ใครจะกิน อ้าว อั๊วสั่งอั๊วก็จะกินนะสิ ใครจะกินล่ะ หรือจะกินเข้าไปหมดหรืออาหมึก เอาเถอะนะ เอาไปให้อั๊วกินก็แล้วกัน ได้สิ อาโกพูดแล้วกลับไปที่เคาน์เตอร์แบบจีน คือที่นั่งสูงๆ มีราวลูกกรงทองเหลืองดำคล้ำจนกลายเป็นสีเหลืองปนสนิมไปแล้ว คว้าเหล้าขวดหนึ่งกับถ้วยแก้วมาวางไว้ตรงหน้าอินตา อินตาไม่พูดไม่จา เทเหล้าใส่แก้วเกือบเต็ม แล้วยกขึ้นดื่ม เทอักอักเข้าลำคอไป เหมือนดื่มน้ำเปล่า เจ๊โกยืนมองตาค้าง เฮ้อ ดีโว้ย อินตาวางแก้ว ปาดปากด้วยหลังมือแล้วร้อง อาหมึก เจ๊โกเรียก ฮึ หรือเป็นอะไรไป ทำไมโก หรือกินเหล้าไปร้องไห้ไปด้วย ร้องไห้เหมือนเสียใจเรื่องอะไร ใครบอกล่ะว่าเสียใจ อั๊วดีใจต่างหากโก แม้ มันแปลกประหลาด ดีใจกินเหล้าแล้วร้องไห้ อะไรหรืออาหมึก โกเจ้าของร้านผู้เป็นกันเองกับทุกคนถาม อินตาสะอื้น ปาดน้ำตาที่เอ่อล้นเบ้าตาก่อนตอบ โก ลือไม่รู้หรอกว่า น้ำตาของคนเราน่ะ มันไม่ได้ออกมาเพราะความเสียใจเสมอไปนะ บางครั้งก็ออกมาเพราะดีใจ อย่างอัวเป็นต้น ร้องไห้เพราะดีใจ ดีใจเรื่องอะไรอาหมึก โกชักสนใจ เข้ามายืนประชิดโต๊ะที่อินตานั่งอยู่ มันอยู่ในอก อินตาพูด แล้วชี้จิ้มที่อกตัวเอง ลือไม่รู้หรอก อย่าเป็นห่วงอัวเลย ปล่อยให้อัวกินเหล้าแล้วร้องไห้สักพัก ประเดี๋ยวก็จะไป ไม่พังร้านลือหรอก โกทำตาโตด้วยความประหลาดใจ มองหน้าอินตาแล้วกลับไปดีดลูกคิดที่ค้างไว้ ขณะนั้นเด็กหนุ่มสองคนเดินผ่านมาหยุดหน้าร้านเจ๊โก เด็กหนุ่มสองคนนั้น คนหนึ่งคือนเรน อีกคนหนึ่งคือเชิด เพื่อนคู่หูของนเรน เฮ้ยเชิด แวะร้านไอ้โกก่อนเถอะวะ เดี๋ยวค่อยกลับ เอาก็เอา เชิดพยักหน้ารับคำพร้อมกับพูด นเรนนำหน้าพาเชิดเข้าไปในร้าน กินอะไรคุณนเรน เจ๊โกซึ่งรู้จักนเรนดีร้องถาม เอาเบียร์มาขวดหนึ่งเว้ยโก เฮ้ย ไม่เอาน่า เป็นบ้าไปได้นเรน เชิด เพื่อนคู่หูที่มาด้วยกันร้องห้าม เมื่อกี้แกแอบกินเหล้าไปแล้วตั้งหลายแก้ว ยังจะกินเบียร์อีกทำไม จะเป็นอะไรไปวะ ลูกผู้ชายนี่หว่า นเรนตอบและทำท่าทำทางที่คิดว่าคือลักษณะผู้ชาย ยกเท้าขึ้นเหยียบเก้าอี้ไว้ข้างหนึ่ง ร้องสั่ง เฮ้ย โก เร็วๆสิ เบียร์ขวดนึง ได้ครับคุณนเรน โกรับคำแล้วคว้าขวดเบียร์กับแก้วสองใบมาวางให้ เก็บเงินที่อเล็กนะ ไม่ได้ไปเก็บที่อัว นเรนพูดและหันไปยักคิ้วกับเชิดเพื่อนคู่หู โกส่ายหน้าอย่างระอา แต่ก็รู้ดีว่าตนเองต้องได้ค่าเบียร์ขวดนี้จาก การเก็บกับศักรพีแน่ๆ นเรนรินเบียร์เต็มแก้วแล้วยกขึ้นดื่ม เย็นดีจริงๆว่ะ <laughs> วางแก้วลง พอนเรนจะรินต่อ นเรนก็หันไปเห็นอินตานั่งมอง จ้องตาเขม็งอยู่ แต่มีน้ำตาไหลพราก เต็มแก้มสองข้าง พอสบตากับนเรน อินตาก็ก้มหน้า สะอึกสะอื้น แล้วยกแก้วเหล้าขึ้นดื่ม ฮ่าฮ่าฮ่าเชิด พิลึกเว้ย เห็นตาแก่โต๊ะนั้นไหม นเรนพูดพลางชี้มือไปที่อินตา เชิดมองตาม เออ ชอบกลเว้ย กินเหล้าไปพลางร้องไห้ไปด้วย เหมือนเด็กอย่างนั้นแหละ แกแน่ แกจ้องมาทางเราแล้ว อย่าไปยุ่งกับแกเลย เดี๋ยวมีเรื่อง เฮ้ย ข้าไม่กลัวหรอก นเรนตอบ แล้วหันไปทางอินตา พลางตะโกนถาม อ้าว กินเหล้าไปร้องไห้ไป เป็นอะไรตาแก่ เมียตายเหรอ หรือว่าลูกสาวหนีตามผู้ชาย อินตาชะงัก แก้วเหล้าที่กำลังจะดื่มค้างไว้ในมือ มันเรื่องของผม คุณอย่ายุ่งกับผมเลย คุณไม่เกี่ยวหรอก อ๋อ แน่ เรื่องอะไรที่จะไปเกี่ยวข้องกับแก แกจะกินก็กินไปสิ มองมาทางข้าทำไมล่ะ อย่านะเว้ย ข้าไม่ชอบให้คนมองหน้า นเรนพูด พร้อมกับทำท่าแบะไหล่ แบบนักเลงที่เคยเห็นและจดจำมาจากหนังคาวบอย อินตายกมือไหว้ ผมมากับพระครับ ผมไม่ยุ่งกับคุณหรอก นเรนคอย่น หันไปทางเชิด ไป กับ เชิดรำคาญ บรรยากาศไม่ดีเว้ย คนบ้าที่ไหนก็ไม่รู้ กินเหล้าไปร้องไห้ไป กลับเถอะเชิด นเรนพูดจบแล้วกระแทกถ้วยแก้วลงกับโต๊ะ ก่อนจะก้าวอาดอาดอย่างที่คิดว่าสง่าน่าเกรงขามที่สุดออกจากร้านเจ๊โก ลับตาไปแล้ว อินตาจึงหันมาทางอาโกเจ้าของร้าน เฮ้อ คนเรานี่แปลก ปะโถเอ้ย ยังเด็กๆอยู่แท้ๆ กินเหล้ากินเบียร์ จะเอาความเจริญที่ไหนมา โกเว้ย เอาอะไรอีกอาหมึก หรือหยุดร้องเสียทีดีกว่า ว่าจะไม่ดี ไอ้เจ้าเด็กหนุ่มๆที่มาเมื่อกี้ลูกใคร อ๋อ นิสัยเสียมากๆ หลานชายคุณศักดิ์ระพี ที่เกเรที่หนึ่งเลยอาหมึก ลูกคนมีเงิน ลูกใครล่ะโก ลูกเลี้ยงคุณใหญ่ที่เรือนแพ ลูกชายคนเดียวของท่านต้น อีเป็นทายาทจะได้รับมรดกหลายสิบล้าน ลูกใครนะ พูดใหม่สิ อินตาถามอย่างสนใจ ลูกเมียเล็กท่านต้น เป็นลูกชายผู้เดียวที่จะได้รับมรดกทั้งหมด คุณใหญ่อีไม่มีลูก ฮ่าฮ่าฮ่า อาหมึก อินตานิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วก็ค่อยอ้าปากหัวเราะดังขึ้น จนกระทั่งลงลูกคอดังเอิกเอิก กว่าจะคว้าเหล้าเทลงแก้วแล้วยกขึ้นดื่ม เจ๊โกมองด้วยสายตาฉงน บ้า อาหมึก หรือเป็นอะไรอีก ตะกี้กินเหล้าร้องไห้ดีใจ ทีนี้กินเหล้าแล้วหัวเราะ เสียใจหรือดีใจอาหมึก ฮ่าฮ่าฮ่า ขำเว้ย หัวเราะกับอัวหน่อยสิโก หัวเราะดังๆ หัวเราะทำไม ว่ายังไม่ได้บ้านี่อาหมึก หัวเราะให้แก่โลกสกปรกหน่อยเถอะวะโก ฮ่าฮ่า คางคกขึ้นวอเว้ย หรือรู้หรือเปล่าโก เรื่องอะไร อัวไม่รู้เรื่อง มันซึ้งอยู่ในอกอัวเว้ย อัวพูดไม่ถูก อัวอยากหัวเราะให้ตายโหงไปเดี๋ยวนี้เลย เออ โก อัวจะกลับแล้ว กลับไปสิ ทั้งหมด15ถ้วยอาหมึก เออ ฮะ ขอแรงหน่อยเถอะวะ เรื่องอะไรอาหมึก มื้อนี้อัวไม่มีเงินเลย อัวเกลี้ยงมาตั้งแต่กินร้านลื้อตอนแรกแล้ว ไม่มีเงิน โกทำหน้าเบ้ถาม เออ บอกตรงๆ โก หรือใจดี คงไม่เรียกตำรวจจับอัวนะ เอาอย่างนี้ จานชามกองโตๆที่ลือแช่อยู่หลังร้าน อัวจะล้างให้ลือ และอัวจะกวาดถูร้านให้ลือด้วย เจ๊โกยืนอึ้งคิดอยู่ครู่หนึ่ง ต่อมาอาโกก็ยิ้ม เหมือนจะคิดชั่งใจได้ ฮ่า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  ลือเข้าใจ อย่างนี้อัวไม่ว่า เอาเหล้าอีกขวดยังได้ อาหมึก พอแล้ว พอแล้ว อัวจะไปทำงานให้ลือ ถ้าอัวทำงานไปร้องไห้ไปหัวเราะไปลืออย่าว่าอัวนะ ตามใจ อัวไม่มีตาไว้ดูลือก็แล้วกาง เย็นวันรุ่งขึ้นนเรนกลับจากโรงเรียนมาถึงท่าข้ามฟากมองไม่เห็นเรือจ้างก็พึมพำ บะ เรือจ้างหายเกลี้ยง อ้ออยู่ใต้สะพานนั่นลำหนึ่ง พึมพำจบนเรนก็ตะโกนเรียกเรือที่จอดอยู่ใต้สะพานไม่ห่างนัก เฮ้ย ไปส่งข้าหน่อยเว้ย เจ้าของเรือจ้างโผล่ออกมาจากประทุนเรือถือจานข้าวไว้ในมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งตักเปิบเข้าปากตอบทั้งที่ข้าวยังอยู่ในปาก เสียใจผมกำลังกินข้าวครับ ก็ไปส่งซะก่อนแล้วค่อยกลับมากินใหม่ไม่ได้หรือไง อ้าวพูดอะไรอย่างนั้นคุณนเรนก็รอให้ผมกินข้าวอิ่มซะก่อนได้ไหม พวกแกนี่อวดดีนักคอยดีดูนะถ้าฉันมีเงินเมื่อไหร่แล้วก็จะซื้อท่าน้ำใต้สะพานไว้และฉันจะไม่ให้พวกแกจอดรับคน ท่าน้ำเมืองไทยไม่ได้มีท่าเดียวนี่คุณนเรน ชายเจ้าของเรือจ้างตอบอย่างโกรธ ขณะนั้นชายชราท่าทางดุๆหนวดเครารุงรังนั่งอยู่ตั้งใต้สะพานข้างตลิ่งได้ยินเข้าก็หัวเราะชอบใจ นเรนได้ยินเสียงหัวเราะก็ตอบไปอย่างฉุนๆไอ้บ้า ตาแก่นี่หัวเราะเยาะข้าเหรอ นเรนร้องออกไปแล้วก็นึกขึ้นได้ว่า ตาแก่ที่เขาว่านั้นดูเหมือนจะเคยพบหน้าจากที่ไหนครั้งหนึ่ง เมื่อเช้าตอนเขาจะไปโรงเรียนก็พบชายแก่ผู้นี้นั่งอยู่ใต้สะพานกลับมาก็พบอีกและชอบจ้องมองนเรนด้วยทำให้นเรนชักเอะใจ <laughs> ชายชราส่งเสียงหัวเราะชอบใจขึ้นมาอีกครั้ง หัวเราะอะไรฮะ นเรนถามฉุนๆเปล่าครับผมขำที่บ้านคุณก็อยู่แค่นี้ ที่เห็นนี้เองแต่กลับบ้านไม่ได้มันน่าหัวเราะนะครับ นี่แหละครับคนเราหนีไม่พ้นเรือจ้าง ปะโถ ตะบ้า แน่ ว่าเขายังจะมาจ้องหน้าฉันอีกหัวเราะทำไมขำอะไร ขณะนั้นมีเรือแจวลำหนึ่งแจวผ่านมา นเรนเห็นเข้าก็กวักมือเรียก อ้อยิ่ง แกมาพอดีช่วยไปส่งฉันที่บ้านหน่อยสิ เชิญสิครับผมกำลังจะกลับบ้านพอดีเทียวนเรนลงเรือจ้างอีกลำหนึ่งไปแล้ว ชายเจ้าของเรือจ้างผู้กำลังรับประทานอาหารเอ่ยขึ้นกับชายชรา นั่นแหละแกทายาทคนเดียวของเรือนแพเขาลือกันหัวคลองท้ายคลองแต่ไม่ใช่ลือไปในทางดีนะเขาด่าให้ทั้งนั้นเกเรเหมือนไอ้โจรดูถูกคนเป็นที่หนึ่ง ผีเกเรมันมาเกิด ชายชราผู้นั่งอยู่ใต้สะพานหันขวับมาถาม ผีเกเร <laughs> พูดอะไร ฉันก็ไม่เข้าใจ ก็ทายาทของท่านต้นคนนั้นน่ะสิ ตัวดำเป็นเหนียง ผิดกับพ่อกับแม่ ท่านต้นเป็นผู้ดี คุณดวงพรก็ผิวยังกระหยวก แต่มีลูกออกมาเป็นโจร เด็กมันไม่ดี เลย มันเกิดมาฆ่าแม่ ทำไม แม่ตายเหรอ ชายชราถาม ก็ตายนะสิ แกเห็นแผลที่ขมับเจ้าหมอนั่นหรือเปล่า นั่นแหละ คนทำคลอดไม่ดี ไปฟาดถูกขอบอ่างเข้า ทำไมแกรู้ละเอียดนักล่ะ ปะโธ่ลุง ฉันถือหลักแจวมาเกือบ20 ปีแล้วนะ <laughs> ชายชราได้ฟังก็หัวเราะลงลูกคออย่างชอบใจ ขำอะไรเหรอลุง เจ้าของเรือจ้างถามอย่างสงสัย ชายชราซึ่งก็คืออินตาหันมาตอบแบบย้อนถาม โลกนี้สกปรกสิ้นดี หรือเอ็งว่าไง ลุงพูดถูก คนเราจะเอาอะไรแน่นอนกับชีวิต ไอ้ยิ่งที่แจวเรือตะกี้นี้น่ะ มันจบ8นะลุง แต่ดันมาแจวเรือ ลุงคิดดูสิ เออ ลุงไม่ใช่คนแถวนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่หรอก ไอ้ข้ามันคนว่างงาน ที่ไหนสบายก็อยู่มันที่นั่นแหละ ลูกเมียไปไหนซะล่ะ อย่าพูดถึงดีกว่า พูดแล้วข้าไม่สบายใจ ให้ตายสิ ฉันเห็นลุงเมื่อเช้านี้ยังนึกชอบ เหรอ เอ็งชอบอะไรข้าเหรอ ชอบที่หนวดแล้วก็เคราเหมือนเพิ่งออกมาจากตาราง อินตาสะดุ้ง แต่แล้วก็สำรวมกริยาได้ถามไปใหม่ เออนี่ ที่ไหนเขารับคนเข้าทำงานบ้างล่ะ ข้าอยากสมัคร ยากลุง ไอ้โรงสีกุลีมันก็เต็ม ลุงแจวเรือเป็นไหมล่ะ อะ ข้าถนัดนักล่ะ แต่ถึงแจวเป็น ใครเขาจะมาให้ข้า แต่ถึงแจวเป็น ใครเขาจะมาให้เรือข้า ใครเขาจะมาให้ไอ้บ้า ถึงว่าสิ ลำบากลุง เออ เอ็งว่าเอ็งแจวเรือมา20 กว่าปี เอ็งรู้จักพวกเรือนแพฟากโน้นดีเหรอ ทำไมจะไม่รู้จัก รู้จักจนตายไป2 คนแล้ว ที่เหลือคอยให้ลูกหลานฉกเอาอะไรก็มีอยู่คนเดียว ใครล่ะ อินตาถามอย่างสงสัย ในคำพูดของเจ้าของเรือจ้าง คุณใหญ่นะสิ ท่านเป็นคนดีมาก โอบอ้อมอารี ที่เรือนแพมีคนเยอะไหม ถ้าไม่นับขี้ข้า ก็มีคุณใหญ่ คุณพร้อมมิตร คุณจิตใส พ่อยอดชายนเรน แล้วก็แม่เสือพริ้มเพรา ทั้งหมดคอยเฝ้าสมบัติคุณใหญ่ทั้งนั้น แต่แปลก ทำไมล่ะ หลานในไส้ไม่ค่อยรักท่านหรอก คุณใหญ่ไพร่มารักเด็กที่อุปการะไว้คนหนึ่ง สวยซะด้วยสิลุง เรียนหนังสือเก่ง คนที่เรือนแพพากันอิจฉาเด็กคนนั้นกันทั้งนั้น ใครรู้ไหม อินตาแกล้งถาม ยอแสง เด็กกำลังเรียนอยู่จุฬา อินตาหัวเราะชอบใจอีกครั้งหนึ่ง แล้วหันไปมองทางเรือนแพ จนเจ้าของเรือจ้างคู่สนทนาสงสัย นั่นลุงมองไปที่เรือนแพทำไม เอ ดูลุงสนใจเรือนแพหลังนั้นจริงนะ เห็นจ้องอยู่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนี่ มองหาใครเหรอ เปล่า อินตาหันมาตอบหน้าตาเฉย ขณะนั้นหญิงสาวสองคนเดินตามกันมาที่ท่าน้ำ เสียงคนที่เดินนำหน้าหันไปกล่าวกับคนที่เดินตามหลัง ขอบใจมากใจบุญที่มาส่งเรา พรุ่งนี้พบกันใหม่นะ เจ้าของเรือจ้างได้ยินเสียงก็หันไปมองแล้วรีบกระซิบอินตา นั่นไง ลูกยอของคุณใหญ่ เดินมานั่นแล้ว อ่ะ ลุงลุงฝากปิ่นโตข้าวไว้หน่อยเถอะ จะไปส่งแก เดี๋ยวมากินต่อ ข้าแจวให้ไหมล่ะ อินตารีบพูด เออ จะดีเหรอ ลุง เอาเลยลุง เที่ยวนี้ฉันอุทิศให้ลุงเป็นค่าบุหรี่ โดดลงเรือเลยลุง เจ้าของเรืออึกอักอยู่ครู่หนึ่ง แต่แล้วก็ตะโกนบอกอินตา พลางนั่งมองเปิบข้าวต่อไป อินตากระโดดลงเรือ ปลดเชือกที่คล้องอยู่หัวสะพาน วาดแจวให้หัวเรือหันไปทางสะพานท่าน้ำ ส่งหน่อยนะจ๊ะ ยอแสงไม่ทันหันมองหน้าผู้แจวก็ร้องบอก เชิญสิครับ อินตาตอบ อ้าว คุณลุงคนนี้ยอแสงไม่เคยเห็นเลย ผมมาหาเพื่อนครับ เชิญครับคุณ ยอแสงหรือตะวันไม่ติดใจสงสัยอะไร ลงไปในเรือแล้วก็นั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย เรือแล่นไปได้ชั่วครู่ ตะวันจึงเงยหน้าขึ้น บังเอิญตะวันนั่งหันหน้าไปทางท้ายเรือ จึงเพิ่งสังเกตเห็นว่าชายชราผู้แจวเรือจ้าง คนที่เธอเพิ่งเคยเห็นหน้าก่อนนี้ จ้องมองตนเองอยู่ตลอดเวลา จึงถาม แปลกจัง คุณลุงจ้องหน้ายอแสงอยู่ได้ แปลกใจอะไรล่ะคะ เปล่าครับ คุณอยู่ปีไหนแล้วครับ จุฬา อินตาถามเสียงสั่น เพิ่งสอบปีแรกจะลุง แต่เห็นจะได้ ถ้าได้ขึ้นปีที่สอง ผมน่ะมันโง่ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องในมหาวิทยาลัยกับเขา รู้แต่ว่ามันเรียนกันหลายชั้นหลายเชิง คุณเรียนอะไรครับ อย่าห้ามว่าผมสอดรู้สอดเห็นเลย เรียนแผนกครุศาสตร์จะลุง ฮะ แผนกครุศาสตร์ ถ้าสำเร็จแล้วจะได้บัณฑิตอะไรกับเขาหรือเปล่าครับ ถ้าสำเร็จแล้วจะได้บัณฑิตอะไรกับเขาหรือเปล่าครับ ไม่ใช่บัณฑิตจะลุง เขาเรียกกันว่าบัณฑิต ต้องเรียน4 ปีจ้ะ พอสำเร็จแล้วก็เป็นครู ตะวันตอบหัวเราะหัวเราะ ใบหน้าชายชราเจ้าของเรือจ้างที่ตะวันไม่เคยเห็นหน้า ทำให้ตะวันนึกถึงใครคนหนึ่ง แต่ก็เลือนรางจนนึกไม่ออกว่าเหมือนใคร ครู ครู เป็นครูไว้อบรมสั่งสอนให้ความรู้แก่เด็กๆต่อไป ขอให้จำเริญจำเริญเถอะครับ เฮ้อ ถึงแล้วจะลุง เทียบท่าใหญ่นี่แหละถ้าทางเรือนแพมันจะลื่นจ้ะ ครับครับ ระวังนะครับ ตะไคร่น้ำเต็มบันไดเชียว ชายชราวาดหัวเรือเทียบบันไดแล้วลองเตือน ตะวันขึ้นไปอยู่บนบันได แล้วเปิดกระเป๋าถือเล็กๆของเธอ เลือกธนบัตรทั้งหมดในนั้นหลายครั้ง ที่สุดก็หยิบขึ้นมาใบหนึ่ง ว้า ดูสิ ไม่มีเศษเงินเลย มีแต่ใบละ5 บาทอยู่ใบเดียวเท่านั้น ไม่ต้องก็ได้ครับคุณ ไม่ได้หรอกจ้ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า นานๆจะเจอลุงสักที ฉันให้ลุงทั้ง5 บาทนี้เลย ลุงอย่าว่าฉันนะลุง ผมจะไปว่าคุณเรื่องอะไรครับ แบงค์ใบละ5 บาทนี้จ้ะ ตรงมุมด้านของมันไฟไหม้นิดหน่อย ไม่เป็นไรหรอกครับคุณ ลุงอ่านหนังสือได้ไหมจ๊ะ อ่านได้ครับ ลุงลองอ่านดูสิจ๊ะ นี่ไง ด้านหลังธนบัตรตรงวงกลม สีขาวๆเขาเขียนว่ายังไงจ๊ะ อ๋อ อ๋อ เขาเขียนว่า ไปแล้วกลับมานะ ยอแสงเห็นมันแปลกดี คนเขียนเขาคงส่งไป เผื่อมันจะกลับมาหาเขาอีก แต่เงินนะลุง เมื่อมันผ่านจากมือไปแล้ว จะกลับคืนมานั้นก็ลำบาก เอาไปเถอะลุง ฉันให้ ขอบคุณมากครับ เฮ้อ อินตาถือธนบัตรไว้ ด้วยมืออันสั่นเทา ยืนมองร่างของตะวันจนลับตาไปแล้ว อินตาจึงได้พร้อมพึมพำ พร้อมกับวาดหัวเรือออกจากท่า ใครนะ มันช่างเขียนเอาไว้ได้ ไปแล้วกลับมานะ ไปแล้วกลับมานะ เออ เข้าไปแล้วจะได้กลับไหมนะ จำเริญเถอะลูกเอ้ย ถ้าเจ้าดีเจ้าก็ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้เท่านั้นเอง ไปแล้วกลับมานะ ใครจะรู้บ้างว่าเลือดส่วนหนึ่งของพี่บุญหนักผู้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่ ถูกเฉดหัวออกไป แล้วก็กลับมาเรือนแพของมัน ประโยคหลังของอินตา ซึ่งแม้ว่าจะพึมพำอยู่ในลำคอ แต่มันก็กลั้วด้วยเสียงสะอื้นจากความตื้นตันใจ จบบทที่ 49